สวัสดีครับ ผมซีนแผนกช่างเทคนิคครับ สวัสดีครับผมช่างซีนนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำวิธีการ Register Account นะผมในแอป HiView XView นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเราเริ่มด้วยการเข้าไปดาวน์โหลดนะครับผมแอป HiView XView ก่อนนะครับผมอ่าอันนี้ผมทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วอ่าลองเปิดเข้าไปในแอปนะครับผม ข้อดีของการ Register แอปนะครับผมก็คือมันสามารถเซฟข้อมูลต่างๆ ที่เราได้มีการ add ไว้แล้วนะครับผมไว้ใน Account ของเราได้เลยนะครับผมไม่ว่าในกรณีที่มีการเปลี่ยนมือถือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกรณีที่แอปมีการอัปเดตเวอร์ชันของโทรศัพท์มีการอัปเดตบางครั้งถ้าไม่ได้มีการสมัคร Account ไว้นะครับผมข้อมูลที่เราได้ add ไว้ก็จะหายไป มันก็จะยุ่งยากต่อการที่ต้องมีการ add ใหม่นะผมสำหรับบางคนที่มีหลายไซต์งานนะครับผมเมื่อเราเข้ามาในแอป HiView XView แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปครับผมกด Register ครับผม สำหรับแอป HiView XView นั้นนะครับผมจะเป็นการสมัครผ่านเมลเท่านั้นนะครับผมโอเค อันนี้ผมก็จะใส่เมลนะครับผมที่ที่ผมเตรียมไว้นะครับผม จริงๆแล้วนะครับผมตัวเมลไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเมลของค่ายไหนนะครับผมจะเป็นเมลของค่ายไหนก็ได้นะครับผม อ่าผมใช้เป็นเมลของ Gmail นะครับ สักครู่นะครับ อ่า โอเคครับผมเมื่อเราใส่อีเมลครบแล้วกด get code นะครับผม อ่ารอสักครู่นะผมก็จะมีเวลานับถอยหลัง แล้วตัวเมลนะครับผมก็จะมีการรับ โอ ที พี มานะครับผมผ่านทางอีเมลนะครับผม อันนี้ผมผมทำการเข้าไปเช็คในอีเมลนะครับผม อ่าโอเคครับผม มันก็จะได้ โอ ที พี นะมานะครับผม เป็นหกหกแปดหนึ่ง อ่ากด next ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมมันให้ใส่เป็น username password นะครับผมแล้ว confirm password ก็คือ username ที่เราจะตั้งนะครับผมจำกัดอยู่ที่แปดถึงสามสิบสองตัวนะครับผมจะเป็นตัวหนังสือหรือตัวเลขก็ได้นะครับผม password ก็แปดถึงสามสิบสองตัวเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นตัวหนังสือหรือตัวเลขก็ได้นะครับผมแล้วกด confirm อีกทีนึงนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น HiView นะครับผม test password นะครับผม จะตั้งเป็น ตัวหนังสือและมันนะครับเป็นตัวหนังสือและตัวเลขนะครับผมก็จะเป็นตามอีเมลแล้วกันอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมโอเคกด register ครับผม โอเค มันขึ้นนะครับผมว่า Register Success นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น HiView Test นะครับผมที่เราแล้วกด Cloud Login เข้าไปได้เลย มันก็จะเด้งเข้าไปในหัวข้อที่เราได้การตั้งค่าไว้ แล้วหลังจากนี้เราก็สามารถกด Add ใช้งานเข้าไปได้เลยครับผม แล้วเวลามีการเปลี่ยนมือถือหรือมีการอัปเดตแอป ข้อมูลที่เราใส่ไว้ก็จะไม่หายไปนะครับผม เพราะมันได้มีการล็อกอิน Account ไว้แล้วนะครับผม โอเคครับ